ปาร์ตี้วันเกิดแหวนแหวนธีมซาฟารี รวมซุปตาร์คนดังจัดเต็มอลังการทำถึงทุกคน เพราะทุกปีสาวฮอตไฮโซอย่างแหวนแหวน ปวริศา เพ็ญชาตินั้นต้องจัดงานเลี้ยงฉลองวันเกิดให้กับตัวเอง และทุกปีเธอจะสร้างสรรค์ธีมแต่ละปีไม่ซ้ำกัน เรียกได้ว่าเป็นปาร์ตี้วันเกิดที่อลังการมากๆจริงๆค่ะ และรวมเหล่าบรรดาคนดังในแวดวงบันเทิงเบอร์ต้นไว้มากที่สุดเช่นเดียวกัน และปีนี้แหวนแหวนนั้นก็ได้จัดงานปาร์ตี้วันเกิดธีมแอฟริกาซาฟารี ยกทุ่งหญ้าสวรรณาแอฟริกามาอยู่ในกรุงเทพเลยทีเดียว เธอได้เขียนบอกเอาไว้ว่า แหวนแหวน Birthday Party 2024 is coming up ไม่ได้จัดวันเกิดมาหลายปี เพราะเจอโควิด และปีที่แล้วก็ไปจัดที่ปารีส ปีนี้ได้กลับมาจัดที่ไทยในธีมที่อัดอั้นอยากจัดตั้งแต่กลับจากทริปไปตามหาซิมบ้าที่แอฟริกาเมื่อ 5 ปีที่แล้ว ในที่สุดก็ได้ยกทุ่งซาวาน่ามาที่กรุงเทพสักที ไม่ต้องเอาของขวัญอะไรมาให้เจ้าภาพนะคะ ขอให้แขกผู้มีเกียรติที่รักทุกท่านแต่งตัวมาแน่นๆ จัดมาเต็มสุดๆ เป็นของขวัญก็พอ และเชิญค่าเจ้าภาพได้ตามอัธยาศัย เพราะเจ้าภาพชอบให้ค่ามากค่ะ ส่วนเจ้าภาพมีตั๋วเครื่องบินไปกลับซิดนีย์และโตเกียว ให้เป็นของขวัญแก่ผู้ที่แต่งกายได้ปังปุริเยสุดด้วยเช่นกัน Can't wait to see you all tonight. ต้องบอกเลยค่ะว่างานวันเกิดของแหวนแหวนนั้น เป็นการรวมตัวซุปตาร์คนดังไว้มากที่สุดจริงๆ และแต่ละคนนั้นก็จัดเต็มทำถึงกันทุกคนเลยล่ะค่ะ อาทิ อั้ม พัชราภา แต้ว ณฐพร เกรซ กาญจน์เกล้า มาร์กี้ ราศรี ดีเจมะตูม ดีเจบุ๊คโกะ เอ ศุภชัย มิ้นต์ ชาลิดา ศรีริต้ากรณ์ นาตาลี เจียรวนนท์ ไฮโซพก พลอย เฌอมาลย์ โต้ง ทูพี รัศมีแข เป็นต้นค่ะ บอกได้เลยค่ะว่างานเนี้ยอลังการสุดๆ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ